คือกฎหมายเนี่ยยังไม่ทันเซ็นเลยนะครับ เหลือคุณทรัมป์เซ็นแต่คือร่างผ่านแล้ว เจ พี Morgan บอกแล้ว ฉันจะทำ stablecoin ของตัวเองนะครับ Citigroup ก็มาแล้ว ฉันก็จะมี stablecoin ของตัวเองเพราะฉะนั้นนะเทรนด์เนี่ยตลาด stablecoin เนี่ยมันจะโตขึ้นแบบ regulate นะครับพอมัน regulate แบงก์ต่างๆเนี่ยจะมาทำกันแบบเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ครับว่าในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยมูลค่าตลาดเนี่ยครับของ stablecoin เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้คือไซส์ปัจจุบัน แต่ถ้า stablecoin bill มาปุ๊บเนี่ยก็คาดการณ์จากหลายๆ house นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง trillion นะครับคือเราไม่ได้พูดถึงการเติบโตแบบยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่มันคือ สิบ เท่านะครับ สองแสน ไป สองล้านในอีกแบบ
อืม
สามถึงห้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยบิ๊กมากๆนะครับมันอาจจะใหญ่กว่ารอบที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อาจจริงๆเฟดลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับแต่เฟด
ค่ะ
คิว อี รอบนั้นเนี่ยเม็ดเงินหรือสภาพคล่องเนี่ยมันไปหลายสินทรัพย์มากเลยนะมันไปหุ้นบ้างไปทองคำหน่อยใช่ไหมครับไปตราสารหนี้นิดนึงแล้วก็กระเด็นมาตัวคริปโตนะครับเกิดเป็น bull run อะไรก็ว่าไปแต่รอบนี้ครับ เงินที่มันเข้ามาเนี่ยมันอัดฉีดเข้ากับโลกคริปโตเนี่ยตรงๆไอ้หลักแสนล้านไปหลัก trillion เนี่ย มันโลกบล็อกเชน on-chain ล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันค่อนข้างใหญ่ในเชิงของ liquidity ที่จะเข้ามาในระบบของคริปโตอย่างมีนัยสำคัญครับ